ฝั่งข้างนี้ก็จะเป็นป่ามันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มันค่ะ ปลูกมันพร้อมพี่น้อง แต่บ่ทันได้ขุด ป่ามันเนาะค่ะเนาะ ป้าแก้วก็สิเลาะกลับไปทางปู้นพี่น้อง อันนี้ต้นหยังนี่ อันนี้ต้นสาดบ่พี่น้อง แม่นบ่ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันก็งามพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งต้น หัวแตกมะงะมิงิอยู่พุ้นนะ ดินมัน แต่เพิ่นบ่ทันได้ขุดค่ะพี่น้องค่ะ ป่ามันเนาะค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้า หญ้าให้วัวค่ะพี่น้อง หญ้าเพิ่นก็ปลูกได้นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นกระถินปลูกไว้ให้แพะเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ให้แพะกิน พอตัดแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นอีกพี่น้อง นี่เพิ่นปลูกไว้เป็นแถวเลยนี่ ต้นกระถิน อันนี้เป็นหญ้างัว อันนั้นเป็นแตงค่ะพี่น้องค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพริก แต่บ้านพักเพิ่นอยู่หม่องปู้นพี่น้อง เห็นบ่ ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวป้าแก้วจะพากลับบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้แหละค่ะพี่ พามาเบิ่งบรรยากาศ เห็นแต่ต้นทุเรียน มื้อนี้มาเบิ่งต้นมันต้นไอ้นี่แน่ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูผักดูต้นมัน ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ก่อนป้าแก้วรับจ้างตัดนะนี่ แบบนี้ มัดละ 2 บาทค่ะพี่น้องค่ะ รับจ้างตัดต้นมัน ตัดแล้วก็มัด ตัดแล้วก็มัดเนาะค่ะเนาะ อดีต อดีตพี่น้อง อดีตเคยทำ แต่ปัจจุบันนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะ เดี๋ยวสิกลับไปหาแม่ใหญ่เหลียวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแก้วสิไปเบิ่งแม่ใหญ่เหลียว เพิ่นเฮ็ดหยังกับข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่ำนี้แล้วค่ะ